ทานตอนร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะนะคะ ขนมปังเขาจะไม่นุ่มมากนะคะ แป้งคล้ายๆพิซซ่านิดนึงนะคะ แล้วก็ชีส
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเพิ่งใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลทราย คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ นมเปิ้ลใช้นมเย็นๆนะคะ จากนั้นยีสต์ค่ะ1ช้อนชานะคะ ตอนนี้นะคะคนให้ยีสต์ละลาย นะคะ แล้วพักทิ้งเอาไว้ดูว่ายีสต์ทำงานหรือเปล่านะคะสำหรับคนใช้ยีสต์ผงธรรมดา นะคะ แล้วก็ค่อยทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ใช้ยีสต์ instant เหมือนเปิ้ลนะคะ เติมน้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ นะ ย้ำนะคะ ใครที่ใช้ยีสต์ผงแล้วก็ไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานหรือเปล่า พักทิ้งเอาไว้ให้ยีสต์ขึ้นฟองดูก่อนนะคะ ว่ายีสต์ทำงานดีแล้วค่อยใส่แป้งนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ สูตรนี้นะคะ ใครนวดมือก็นวดจนขึ้นฟิล์ม แต่ไม่ต้องฟิล์มบางถึงขนาดทำขนมปังแซนด์วิชนะคะ ฟิล์มปกติ ฟิล์ม 80% ได้ค่ะ แค่ขึ้นฟิล์มพอธรรมดาใช้ได้ค่ะ นะคะ ใครนวดเครื่องก็นวดเหมือนกันค่ะ จนขึ้นฟิล์มนะคะ เปิ้ลใช้ไม้นวดแบบนี้นะคะ เปิ้ลจะคนประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วแต่แรงคนนะคะ นะ ใครแรงเยอะก็อาจจะ เข้ากันไวขึ้นฟิล์มไวกว่าของเปิ้ลนะคะ แป้งแฉะแต่ไม่ค่อยติดมือนะคะ นวดไปประมาณตกเกือบ 17 นาทีนะคะ จับเวลาดู นะคะ ตอนนี้โดเข้ากันแล้วก็แป้งก็ล่อนออกจากโถ ดีแล้วนะคะ นะ กลูเตนขึ้นดี นะคะ ยกแล้วเขา เนี่ย เขาไม่ขาดร่วงพลึบลงไปเลย เขาไม่ขาดร่วงนะคะ เดี๋ยวมันจะพักแป้งแล้วนะ ระยะเวลาการพักแป้งนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนอาจจะพักแค่ 40-45 นาทีก็ขึ้นดีแล้วนะคะ ถ้าอากาศเย็นอาจจะ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่บ้านนะ รวบแป้งขึ้นมาให้เป็นก้อนค่ะ ทาน้ำมันที่โถเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำมัน ประมาณครึ่งช้อนชาพอนะคะ แค่กันติด เท่านั้นเอง แล้วก็ทาที่ตบๆที่หน้าโดนะคะ กันแห้ง จากนั้นนะคะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบ่งเป็นก้อนนะคะนี่ นะคะใหญ่สวยมาก นะคะใหญ่กลูเตนก็ขึ้นดีสวย เปิ้ลจะแบ่งก้อนละ60 กรัมนะคะ8ก้อน โดยประมาณ นะคะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงกลมนะคะ พักเอาไว้ กดไล่ลมนะคะ คลึงกลมนะคะ แล้วคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เปิ้ลก็ไปเตรียมไส้มานะคะ มีมันฝรั่งนะคะ มอสซาเรลล่า cheese ขูดนะคะ เกลือพริกไทย แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบต้นหอมซอยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยค่ะ เตรียมถาดปูกระดาษอบเอาไว้เลยนะคะ หยิบขึ้นมา1ก้อนนะคะ แป้งไม่ติดนะคะ แต่ว่าเปิ้ลโรยแป้งนวลเล็กน้อย กันเอาไว้เท่านั้นเอง นะคะ รีดค่ะ รีดให้ยาวประมาณ20 เซนนะคะ 20-25 เซนก็ได้ นะคะ จากนั้น ใส่มันฝรั่งค่ะไปตรงกลาง เปิ้ลไม่ได้ชั่งไส้นะคะ ใส่ไปเลย นะคะ โรยต้นหอมเล็กน้อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะคะ เกลือค่ะ พริกไทยตามชอบ นะคะ จากนั้น cheese ค่ะ จากนั้นนะคะ จับแป้งขึ้นมาค่ะ หัว ปิดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ตรงนี้ก็หอบขึ้นมาเล็กน้อย นะคะ พับเป็นขอบขึ้นมาเล็กน้อย แบบนี้นะคะ เป็นทรงคล้ายๆเรือนะคะ นะคะ กดเล็กน้อยค่ะ โรยแป้งเล็กน้อย รีดค่ะ จากนั้นนะคะต้องหัวท้ายนะคะเอาแป้งขึ้นมาติดกันแบบนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆรูปเรือนะคะแล้วก็ต้องขอบ กดเล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะแล้วยกไปวางบนถาดอบค่ะ มันขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วทั้ง2ถาดนะคะ ทริคนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ห่อไส้แล้วตรงกลางแบะออกนะคะให้ใช้สันมือนะคะสันมือนะทั้งสองข้างนะคะประคองแล้วกดด้านข้างนะคะเล็กน้อย แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ไส้แบะออกนะคะจากนั้นนะคะให้วอร์มเตาเอาไว้เลยค่ะเราจะพักแป้งแค่ช่วงวอร์มเตานะคะไปวอร์มเตา15นาทีค่ะเมื่อวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาเข้าอบเลยนะคะไม่ต้องทาอะไรด้านบนนะคะไม่ทานะคะสูตรนี้หรือถ้าใครชอบจะทาไข่ผสมนมก็ได้นะคะ อบสุกออกมาแล้วนะคะทานร้อนๆอร่อยมากค่ะนะคะอร่อยมากๆค่ะนะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ